ฉลาดมาก
อ่านี่ไง
ปิดฝาไม่เอาไม่เล่นสกปรก
ไม่ ถ่ายน้ำลงเอาไว้ใส่นู้น
สกปรกสกปรกเดี๋ยวท้องเสียปูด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 เดี๋ยวตดบูด บูด บูดใครตด บูด <laughs> ทำจมูกบาน ใครตด ใครตด รู้จักกลั้วปากด้วยนะ อ๊ะ ไม่เอาไม่บ้วน ไม่เอาเดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุกนั่งดีๆ ปืดปืดนั่งสมาธิเร็ว นี่ต้องพาไปเล่นน้ำรอให้ว่ายน้ำได้ก่อน เดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุกไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นอย่างนั้นเดี๋ยวหนูจุกนะ เดี๋ยวน้ำสำลักน้ำกลืนน้ำไปเร็ว
โอ้พี่เขาวิ่งช่ำเลย <laughs> มีคนเบียดรถเขาไงลงในกลุ่ม
ไปที่ไหนกันวัด
ปิดฝายังครับ ปิดฝายังปิดฝายังเดี๋ยวน้ำหกนะ
ยังแห่กันเลย
ปิดฝายังครับ อ่าปิดฝาเร็ว
ปิดฝาให้ป้าดูเร็วปิดยังไง
ไหนนะอ่าจับสองีมือหมุน
หมุนดๆจับสองมือ
เก่งมาก
ถ้าปิดได้นี่คือปานผู้ใหญ่เลยเนี่ย หมุน โอ้เนอะปิดได้อะตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วเก่งมาก
เยี่ยม ยอดเก่งจริงเลยหลานแพร
เอามาวางข้างป้าเร็ว เก่งมากช่วยเหลือตัวเองได้ ไปทุกคนนอนให้คอนเนอร์ รับขนม